Folks, it's time to get paid.
ไป ไม่ถึงสามเลยวะ
Right you are.
ห้าพัน
Control the hill to gain points.
ไปทุกคนลืมเปิดคลิปยินดีต้อนรับสู่เกมอะไรนะ เออผมว่าอ่านไม่ถูกกันวะไปเดี๋ยวไปผู้สร้างทำเพลงเริ่มเลยแล้วกัน
Gotcha.
โอเค
Hill controlled.
น็อก
Hill controlled.
reload ก่อน reload ก่อน น็อกน็อกโอ้ยหลังเข้าเหรอ
Hill moving in thirty seconds.
โคตรนัวครับ โอ้โห
Gotcha.
ชิบหายแล้วกระสุนกระสุนแบบโดดช้ามากอะ ล็อก
Hill moving in ten seconds.
สวยเพื่อนโอ้ยเพื่อน น็อกเลย เพื่อนจ๋า น็อกเพื่อนโหล
Hill moved. I'm down.
เอาไงดีวะ โอ้โหโดนซ้ำว่ะ ไม่น่าเห่าเลย ขอ เล่นภาษา เอเคแล้วกัน
I reckon that'll work.
น็อก ตามก่อน
Goes around, partner. Gotcha.
น็อก
Buddy, you are so slow.
สวยเพื่อน สวย
Hill control. Hill controlled.
ว่าลูกซองก็จะดี น็อก ตายเลยเห รอ
Hill moving in thirty seconds.
บ้าไปแล้วโอเคเจอละ
Hill contested.
Gotcha.
ไปดูละไปดูละไปดูละโอ้ยโดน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 
Hill moving in ten seconds.
น็อก สวยเพื่อน
Buddy, you are so slow.
กระสุนหมดละ
Gotcha.
มีใครแถวนี้ไหม เหมือนต้องไป ยึดบีนะครับ
Hill moved.
แล้วข้างล่างเดี๋ยว โอ้ไม่เข้าเลยอ่ะปืนไม่ค่อยแรงเลยอ่ะ
Lethal out!
reload reload ตอนนี้ผมมีเหมือนจะมีปัญหาเรื่องการ reload โอ้โหโดนว่ะ เพื่อนยิงสู้เขาเพื่อนไหวเพื่อนไหวอยู่แล้วเพื่อนไหวอยู่แล้วเพื่อน เพื่อนไหวแล้วเพื่อนไหวอยู่แล้วเพื่อนสวยเพื่อน เอาว่ะ
Hill controlled.
ยิงกันเป็นหมื่นสามเลย
Hill moving in thirty seconds.
You are.
อัพก่อนอัพก่อน อัพก่อนโอเคได้อยู่ไม่น่าเกลียด โอ๊ยใครยิงวะ โอ้โหโดนแม่งเอ้ย ตึงว่ะทุกคนบอกเลยว่าเกมนี้ตึง
Hill contested. Hill moving in ten seconds.
แล้วปืนเหรอครับ โอ้โห ตายแล้วไม่มีปืนด้วยประเด็นอะ
Hill controlled. Last hill. Make it count.
Gotcha.
เพื่อนอยู่บน
Value.
โอ้ยโดน
Weak like American dream.
โอ้ย
What did you expect?
มืด ดีนะกิ้งทัน
Eyes up.
โอเคเห็นละหนึ่งตัวฝั่งนู้น
I'd be
ช่วยเพื่อน โอเค
Need help.
ลบสวย
Kaboom!
Hill controlled.
กำลังจะ ตึ๊บๆเลยอ่ะ เอาว่ะทุกคนตึงว่ะเกมเนี้ย ไม่เฝ้าใช่ไหมเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะต้องเฝ้านะ เฝ้าจุด B
Keep 'em coming, I'm not done.
นี่เพื่อนเรา
Need help.
ช่วยเพื่อน ทิ้งเพื่อนไม่ได้เดี๋ยวทิ้งเพื่อนไม่ได้ โอ้โห สวย
I'm down!
Switching sides.
รอบสองเว้ย โหได้ไปตั้งหมื่นกว่าเลยเนี่ย อะไรวะเนี่ยดาวน์โหลด
Hmm. That'll do.
เอาเว้ยพร้อมแล้วทุกคน
Control the hill to gain points.
ตึง ตัวโดดเลย มาแล้ว ไปฮะ สี่
Gotcha.
Hill controlled.
ใครแถวนี้ไม่เอ่ยโอเคเจอแล้วหนึ่งคน เจอเหยื่อเจอเหยื่อเจอเหยื่อดาวแล้ว น็อกแล้วโดนเพื่อนเรายิงน็อกแล้ว เข้าได้ไหมเอ่ย เปิด
Hill controlled. Hill contested.
โอเค
Hill contested.
เหมือนเรากันเนี่ย
Hill contested.
ซ้ำซ้ำได้ซ้ำนะฮะอย่าให้เขาลุก ถ้าเรามีโอกาสซ้ำได้ก็รีบซ้ำนะ อุ้ยชิบหายแล้ว เอาเกือบตาย โอ้โห
Hill moving in ten seconds.
หมอบคานหมอบคานหมอบคานจังหวะนี้ยังไง โอเคเพื่อนเพื่อนฮิวให้แล้ว โอเคสวยครับเพื่อน ในทีมทีมนี้นี่บอกว่าเอาเรื่องจัดเลยผมบอกให้
Hill moved.
น็อก น็อกอีกสอง สวย สวย สวยเพื่อน เอาเรื่อง มาหลังเข้าเพื่อนหลังเข้าเพื่อนหลังเข้า เหมือนว่าเหมือน perk ที่ผมเอามาเอ้ย skill ดิไม่ใช่ perk เขาเรียกว่าอะไรนะที่ผมอัพมาเนี่ย มันรีกระสุนให้เองเหรอ ไม่ดิ น็อก น็อก เฮ้ยกระสุนเพิ่มเองว่ะ
Hill moving in thirty seconds.
น็อก โอ้โหเพื่อน ยืนเสาจนเหนื่อยอ่ะ บอกว่ายืนเสาจนเหนื่อยคานก่อนคานก่อน คานก่อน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  มาผมซื้อ เกาะเลยพยายามอัพพวก perk นะเขาเรียก
Hill moving in ten seconds.
perk ก็ถูกแล้ว ยิ่ง perk เยอะไหลผมว่าแม่งยิ่งได้เปรียบอ่ะแบบเรามีโกงมีเกาะอะไรพวกนี้ครับ อ่าผมเอาขวานซิ่งมาด้วยนะ
Hill contested.
เวลากระสุนหมดจะได้เอาขวานโจ๊ะเข้าให้นะ อ่ะเดี๋ยวเอามา มาแล้วเข้าดีไปแล้วปึ๊บ สวยด้วยตกใจหมด เอ็ม สี่ เหรอ ต้อง ลองว่ะ
You're right.
ต้องลองนะของพวกเนี้ย
Eyes up.
ท่านแน่เออหนึ่งตัว น็อก
Eyes up.
น็อกแล้วเหรอ น็อก โอ้โห อืมคนเดือดอ่ะคนเดือดอ่ะบอกเลยนี่นี่มีการมีการแบบกวนนะคนนี้กวนนะ กวนกวนโยโมโหแล้วโยโมโหแล้ว มามาแล้วปึ๊บ งานแน่ฮันแน่เฮ้ยเฮ้ยลบกัน
Hill controlled.
ปั๊มเกาะ repair เกาะกัน โอเค เออนี่ ไง
Hill moving in ten seconds.
โอ้โห เรียบร้อย repair เกาะ repair เกาะ โอเค
Last hill, make it count.
แจ๋ว perk ที่ผมเอามาเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรดี ดีจัด สวนก็ยับอะผมบอกเลย
Hill controlled. Hill contested.
โอเคครับกำลังไปนะ เพื่อนล็อกเพื่อนน็อกเพื่อนน็อกเพื่อนน็อกมาแล้วมาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว สาวดิสาวฟรีดิครับ สาวฟรีดิครับ สาวฟรีดิครับ โอ้เจ็บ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 
Nice work, team. Checks in the mail.
สุดยอด โอ้โห อ่านว่าอะไรโลกี้เหรอ น่าจะโลกี้นะ โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับไปหาโหลดได้นะครับที่เกม Steam นะฮะฟรีนะครับผม นะอ่านว่า ROGE Company นะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะทุกคนนะใครอยากไปเล่นนะครับสนุกมันๆเกมฟรีนะครับทุกคนบอกเลยว่าไม่แพ้เกมเสียตังค์แน่นอนนะทุกคนนะครับไปหาโหลดกันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย